หัวเทียนคอ
โอ้โห ลิ้มครับ อุ้ย
ครับเป็นสีเงี้ยเลย สีเงี้ยเห็นแก
แต่เจ้านะครับได้ตัวใหญ่หน่อย แต้มแรก เก็บนะครับแต้มนี้ แต้มที่หนึ่ง ต่อครับ โอ้ กัดอีกแล้ว ดู ดู โอ้โห ไม้เดียวเลยครับฝั่งนี้ เหยื่อตกมันเอาเลยครับ โอ้ยใสสวยแล้วครับ ที่สอง โอ้โห โอ้ยเข้าตายแล้วครับ ผลงานเข้าตายแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม ตีไม้เดียวครับตกตรงนู้นครับ ปวดปลาฝั่งนู้นแล้วมาฝั่งนี้ โอ้ตรงนี้ใหญ่ครับ นี่ครับ สวยๆครับท่านผู้ชม เข้าตาเลย ไม้เดียวครับ โอ้ เก็บครับ หนอนยาง ยังไม่ได้ อุ้ย เก็บก่อนครับ หนอนยางหมานครับ เจิมคันใหม่ครับ นี่ เป็นหนอนยางที่มาจากประเทศจีนนะครับ เหนียวดีมากๆท่านผู้ชมจะบอก โคตรเหนียวเลย นะ ขาดยากมาก บากฉีกยากโอเค เป็นไรไม่รู้นะเนี่ย เก็บครับ แต้มที่สอง ก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ นะนักตกปลาทุกท่านครับ กับช่องตกปลาหากินครับผม วันนี้ เปลี่ยน บรรยากาศครับ <laughs> เปลี่ยนอารมณ์ครับเอา จักรยานมานะครับวันนี้เอาจักรยานมานะครับจักรยานมาตกปลา ก็ เดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ฝากนะตามรับชมด้วยนะครับเมื่อ กี้ก็ได้มา2แต้มนะครับ ก่อนเปิดคลิปนะครับก็ได้มา2แต้มนะครับก็ไซส์ก็เนี่ยครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลย นะ2ตัว ครับ โอเค เดี๋ยวไปติดตามรับชมผลงานกันครับว่าจะมีผลงาน มากน้อยขนาดไหนวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามผลงาน กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ไปชมกันครับ ต้องปลาอย่างนี้ป่ะ ก็บอกนี่กะ เยี่ยงครับมันปูเนาะ
โอ้โหหลงโกย
หนักอยู่นะ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ปลาลิ้ม ปลาบอกเนาะปืนสะพานแล้วบ่หลายป่ะ
ไปล่ะ ม่วนอยู่หรอ
ครับ คนหล่ออยู่กะ มีคนมาหล่อครับ อ๋อ เขาก็ตกปลาครับ ไม้ลกขึ้นครับ โอ้โหอุปสรรคเยอะมาก ลองดู ไม้เปลี่ยนครับ โอ้กัดครับท่านผู้ชม อยู่ ออกมาออกมาโอ้โห วันนี้ โอ้โห ไซส์สวยๆทั้งนั้นท่านผู้ชมวันนี้ แต่ละตัวครับแบบ นึกว่าจะไม่มีตัวผมตีไป 4-5 ไม้ครับ กัดแบบ โอ้โห ไซส์แบบสวยๆทั้งนั้นครับเนี่ย ไซส์นี้ก็สวยอีกแล้ว นี่ครับ ช่อนครับ ไซส์งามเลยนะ นี่ กัดหนอนตัวเดิมครับ นี่ หนอนตัวเดิมเลยนะครับ ผมจะบอกว่าหนอนปลายางตัวนี้นะครับโอ้โหแนะนำเลยท่านผู้ชม เป็นของเขาเรียกว่าอะไร ของประเทศจีนครับ ที่มัน น่าจะเลียนแบบของสหรัฐนะ เลียนแบบของ USA หรือเปล่ามีปลายางตัวนี้ผมเคยไปดูรีวิว เลยไปซื้อตามเข้ามานะครับเหนียวมากนะ เหนียวจริงครับ เนี่ยได้ปลามา 5-6 ตัวแล้วครับ อุ้ย ยังไม่ขาดเลย นะครับ ยังไม่ฉีกไม่ขาดครับ ก็นี่ครับท่านผู้ชมครับ ปลายาง นะ เนี่ยครับ สภาพยังดีเหมือนเดิมนะ คือ จะบอกว่าไง มันยืดดีมากท่านผู้ชมดู นี่ผมดึงให้ดูนะ นะครับไม่ขาดนะ เขาได้นะเหมือนหนังสติ๊กเลยอะ โอ เค นี่ครับ ก็หลายตัวแล้วนะที่ได้ 5-6 ตัวแล้วครับที่ได้จากเหยื่อตัวนี้ ก็ยังสภาพดีอยู่ แต่ข้อเสียนะครับท่านผู้ชม คือ เราเอาไปรวมกับเหยื่อตัวอื่นไม่ได้หรือมันไว้ด้วยกันไม่ได้ครับ มันจะเปื่อยเลยครับท่านผู้ชม เนื้อยางมันจะเปื่อยเข้าหากันนะครับ ส่วนนี้ผมเอาตะกั่วพันครับให้มีน้ำหนัก เอาไว้ให้มันจมลงนะครับให้มันจมลงขึ้นแล้วจม แล้วลากขึ้นแล้วจมเงี้ยครับนะลักษณะมันปลาตายหางก็ผิวดีครับ ตัวเบ็ดก็เป็นตัวนี้เป็น 3O นะครับ 3O นะกำลังพอดีโอเคเดี๋ยวดูต่อครับไป